อีโคคาร์ญี่ปุ่นมีหนาวแน่นอนครับ แล้วก็ตลาดเก๋งเล็กเนี่ยครับคึกคักขึ้นมาทีเดียวจากการเปิดตัว All New MG ห้า นะครับ ก็คันที่อยู่ข้างหลังผมนี่สีเหลืองนะครับ เป็นสีโปรโมทเลยกับตัวถังซีดาน สี่ ประตูครับ แต่ว่ายุคสมัยใหม่นี่เขานิยมเป็นแบบซีดานสไตล์คูเป้ท้ายลาดนะครับ ก็ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยต่างจาก MG ห้า โฉมเก่าโดยสิ้นเชิงนะครับ ใครเห็นรูปที่เมืองจีนเห็นรูปที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมองเผินๆนึกว่า Mercedes-Benz ซี แอล เอ นู่นเลย แต่ไม่ใช่ครับ คันนี้คือ All New MG ห้า โฉมใหม่ เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทยนะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับ ให้ผมเดาราคาก่อนเลยนะฮะ รุ่นเริ่มต้นต่ำกว่า หกแสน บาทแน่นอน MG ห้า มีราคา ห้าแสน กว่าบาท แต่ ห้าแสน เท่าไหร่ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีสำหรับรุ่นเริ่มต้น การทำตลาดเขาเนี่ยแบ่งเป็น สาม รุ่นย่อยนะฮะ ตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังเราตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ข้างในจะเป็นเบาะหนังสีดำแต่ถ้าเป็นสีอื่นๆนะครับที่วันนี้เอามาโชว์ทั้งสีขาว สีแดง สีเทาเนี่ยข้างในจะเป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับผู้ชมตามมาดูรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับ อย่างที่เรียนครับ สีเนี่ยนะฮะก็เป็นสีที่เราคุ้นเคยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีขาว สีแดง สีเทา แต่ด้วยการออกแบบรถที่มันมันดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยแบบนี้ครับ เส้นสายต่างๆ มันยิ่ง ผลักดันให้รถมันดูมีพลังมากขึ้นนะครับ จากจากสีสันของตัวถังจากการเล่นของเอ่อการออกแบบชุดโคมไฟหน้านะฮะกระจังหน้าแบบนี้นะฮะนี่ก็โหแนวรถยุโรปเลยนะครับ แต่ก็ก็เป็นชิ้นพลาสติกนะฮะไม่ได้เป็นอลูมิเนียมอะไร ส่วนรายละเอียดในชุดโคมไฟนะฮะไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำก็อยู่ภายใต้ projector lens นะฮะไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ไม่ได้มี fog lamp อะไรนะครับ ส่วน ตัวท็อปนะฮะมากับ ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ปัดเงาสวยๆ แบบนี้นะ two-tone สีดำกับสีเงินนะครับ ประกบยาง Maxxis นะครับ ซีรีส์ก็ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นี่รุ่นท็อปมาแบบนี้เลยนะครับ พามาดูด้านท้าย นี่ฮะดูความท้ายลาดของเขาครับ เดี๋ยวนี้นี่ ชิ้นงานการประกอบ เรื่องของแก๊ปนะครับ ประตูการปิด กริปแน่นทุกบานฮะเดี๋ยวนี้ เอ็ม จี คันนี้ผลิตที่โรงงาน เอส เอ ไอ ซี ซี พี นะครับที่ชลบุรีนี่เองนะครับ ผลิตที่เมืองไทยพวงมาลัยขวานะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ โอ้โห ไฟดูฮะ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันครับ มาดูไฟใกล้ๆตรงนี้ได้ฮะ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะฮะเป็นแนวตั้ง ไฟเบรกจะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแทรกเข้ามา ตัวนี้ตัวท็อปมีระบบ iSmart นะครับ แล้วที่น่าสนใจเดี๋ยวพามาดูภายในห้องโดยสาร คันนี้ตัวท็อปมีระบบ iSmart ใช่ไหมครับ เขามากับระบบใหม่ อันนี้ผมเคยเห็นใน บี เอ็ม ดับเบิลยู มาดูกันครับ ก็ภายในนี่ กว้างกว่าที่คิดนะฮะเสา A นี่ก็ องศาเอียงพอสมควรไม่มากไม่น้อย เบาะเบาะหนังนะครับตัวท็อป ปรับระดับด้วยไฟฟ้าฝั่งคนขับฝั่งเดียวฝั่งเดียวนะครับ พวงมาลัยเนี่ยปรับระดับได้แค่ ขึ้นลงนะเข้าออกเข้าออกไม่ได้ ภายในนี่ ตกแต่งเรียบหรูดูสวยงามแล้วเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าให้ดู iSmart แล้วก็ที่มีมาใช้กับรุ่นนี้นะฮะเขามีระบบ digital key ครับคือต่อไปนี้ครับไม่ต้องพกกุญแจกันอีกต่อไปแล้วครับใช้โทรศัพท์เนี่ยครับสามารถ ปลดล็อกได้นะครับสั่งล็อกได้รวมไปถึงสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ได้คือเดิมเนี่ยเขามีเขามี iSmart ที่มีแอปพลิเคชันอยู่ในมือถืออยู่แล้วนะครับอันนั้นเนี่ยจะสั่งงานใกล้ไกลให้แอร์ติดขึ้นมาก่อนเช็คระบบล็อกรถล็อกรถหรือไม่อันนั้นสั่งงานได้อยู่แล้วแต่คราวนี้มันอัจฉริยะขึ้นอีกว่า คุณเข้ามาในรถโดยไม่มีกุญแจรีโมทเลยก็ได้นะครับไม่ต้องมีกุญแจอันนี้ อยู่กับตัวเลยก็ได้นะครับสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็สตาร์ทเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับหรือในกรณีที่ ลืมนะกุญแจนี่ติดไปต่างจังหวัดด้วยติดไปต่างประเทศด้วย คุณสามารถส่งโค้ดจากมือถือนะครับ ส่งมาให้คนทางบ้านนะครับก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆของให้คนทางบ้านเนี่ยเปิดประตูได้นะครับสตาร์ทเครื่องได้ถ้าคุณอยากให้เขาสตาร์ทเครื่องนะครับสั่งได้หมดนะครับถ้าย้ำอีกทีว่าถ้าลืมกุญแจไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดกุญแจติดไปกับคุณด้วยแต่รถจอดอยู่ที่บ้าน ส่งโค้ดมาผ่านแอปพลิเคชันให้คนทางบ้านปลดล็อกได้เปิดเข้าออกรถได้หรือจะให้เขาสตาร์ทเครื่องขับรถยังได้เลยนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องขึ้นมาหน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับขนาดเจ็ดนิ้วค่าแสดงผลด้านซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วแล้วก็มีปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่โชว์อยู่ด้านขวานี่เป็นรอบเครื่องยนต์แล้วก็ความร้อนเป็นดิจิตอลหมดแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะตัวจอสั่งงานนะครับ ยอมรับไปโหโอ้โหนี่พอมันเป็นแนวนอนนะฮะมัน มันมีเมนูครบเลยฮะเรื่องของแอร์เรื่องของอุณหภูมิวิทยุ
ออกเดินทาง
ตรงนี้นะครับ
และสนุกไปกับชีวิต
Navigator ก็มีนี่เขาพูดกับเราอยู่ด้วยนะครับ เ, เลือกได้ยังไงดี อย่างตั้งค่ารถยนต์นะครับ
วันที่สองกรกฎาคม
แน่นอนว่าตัวท็อปนี่มาพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มขั้นเลยนะครับ
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
พวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
สภาพอากาศอยู่ที่ประเวศ
ปรับ
แดด
ความหนืดความหนักได้สามระดับนะครับเบามาตรฐานมั่นคง
อุณหภูมิสูงสุดอุณหภูมิ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียส
อันนี้ป้าพูดมากไปหน่อยนะฮะ
ให้เดินทางปลอดภัย
อ่ะปิดเสียงป้าไปนะครับ คือพอมานั่งจริงๆนะฮะ ไม่ได้แคบไม่ได้แคบแต่แน่นอนผมเชื่อว่ามันมีมุมมองมุมบอร์ดนะครับในการขับขี่ ที่เสา C pillar อยู่ตามสไตล์รถคูเป้ท้ายลาดนะครับตามสไตล์รถคูเป้ท้ายลาดเบาะนี่ก็พยายามให้โอบกระชับแต่ก็ไม่ไม่ตึงเกินไปไม่บีบแน่นเกินไปวัสดุรูหรูหราสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูพื้นที่นั่งด้านหลังฮะ ดูซิว่าทรงแบบนี้เนี่ย จะนั่งสบายหรือเปล่านะครับ เบิร์นเมื่อสักครู่นี่ผมผมถอยเบาะมาเยอะไปหน่อยนะฮะเพื่อจะให้ถ่ายชัดๆอ่าเดี๋ยวเราเลื่อนไปข้างหน้านี่ครับ นี่ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ จริงๆนี่ก็ถอยมาเยอะไปหน่อยอ่ะถอยไปนิดนึง เหลือสบายๆแล้วใครคิดว่ามันเป็นทรง ซีดานสไตล์คูเป้ไอล่าแล้ว แล้วหลังคาตรงนี้จะเตี้ยไม่เตี้ยนะฮะเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับระยะหัวผมนี่ เหลือสบายครับ ก็แน่นอนเป็นเทคนิคการออกแบบเบาะนะให้ตัวรับที่ก้นนี่ก็ก็ยาวกว้างนะครับ รับสรีระช่วงล่างดีแล้วก็พนักเอนหลังเนี่ยเขาบังคับให้เราเหมือนจะนอนแบบนี้นะฮะก็จะทำให้ตรงนี้มี headroom เหลือนะครับส่วน legroom ก็พอดีพอดีนะครับตรงนี้มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยก็ทำให้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับเย็นเร็วมากขึ้นมีช่อง ยู เอส บี เสียบชาร์จได้หนึ่งจุด นะฮะและอย่างที่เรียน เบาะพับได้นะครับ ถ้าไปเทียบอย่างที่บอกว่าเขาจะเอามาสู้กับ Eco Car หรือพวก B segment นะครับ Honda City Sedan นี่เบาะหลังนี่ยังพับไม่ได้นะฮะเบาะหลังนี่ยังพับไม่ได้ แต่พวกงานนี่ยัง เก็บไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับอ่ะรถอาจจะเป็นรถ พี พี P Production นะครับ แต่การพับเบาะนี่พับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ได้ หกสิบ สี่สิบ แต่ก็เพิ่มความอเนกประสงค์ได้ระดับหนึ่งนะฮะ สุดยอดครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับจากการที่เป็นรถซีดานสไตล์คูเป้แบบนี้ออกแนวสปอร์ตแต่ตัวรถจริงๆนะฮะมิติตัวถังรถจริงๆใหญ่นะครับ คือถ้าเทียบกับ Honda City Sedan เอาอย่างนี้เลยกันเพราะตัว เอ็ม จี เขาก็บอกเองว่าตัวนี้จะมาสู้กับ Eco Car แล้วก็กลุ่ม B Car นะฮะถ้าเทียบมิติตัวถังนะครับกับ City เนี่ย MG ห้า ยาวกว่ากว้างกว่าสูงกว่าแล้วก็ระยะฐานล้อมากกว่านะครับ MG ห้า เนี่ยยาว สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรยาวกว่า Honda City หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ส่วนระยะฐานล้อครับ คันนี้ สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรยาวกว่า Honda City Sedan เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร หรือถ้าไปวัดเป็น Compact Car Civic นะฮะ Civic Sedan โดย Position นี่ ระดับเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับความยาวของ MG ห้า ยังยาวกว่า Honda Civic อีก สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับเพียงแต่ระยะฐานล้อนั้นสู้ Civic ไม่ได้ครับ Civic นี่มีระยะฐานล้อที่ยาวกว่า สิบแปด มิลลิเมตร ก็เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไปติดตามได้เลย Facebook ของ เอ็ม จี นะครับหรือว่าจะเป็นสตรีมมิ่ง YouTube ของช่อง เอ็ม จี เขานะครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เวลา หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปสำหรับ All New MG ห้า ย้ำอีกทีคันนี้รุ่นเริ่มต้นผมว่ามีราคา ห้าแสน กว่าบาทแน่นอนจากการปักธงของ เอ็ม จี นะครับที่จะเข้ามาสู้กับพวก Eco Car ฉะนั้นราคาเริ่มต้นก็ ก็อยู่ในราคาที่พอรับได้ แล้วก็รุ่นเครื่องยนต์นะครับ มีบล็อกเดียวเลยนะครับ เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผันต่อเนื่อง ซี วี ที แปด สปีด ชุดนี้คุ้นๆใช่ไหมฮะ ก็คือชุดเดียวกับตัว เอ็ม จี แซด เอส นั่นแหละ ก็เอามาใส่มาประจำการอยู่ใน MG5 โฉมใหม่นี้นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ feeling การขับขี่เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองขับบนท้องถนนอีกที แต่ถ้าดูจากตัวเลขประสิทธิผลนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าไม่ขี้เหร่นะครับ เพราะตัว Jazz หรือว่า City เดิมนะครับที่ใช้เครื่อง สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับหรือ Honda Vios นะฮะเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า คันนี้ม้าจากจีนนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แล้วก็อย่าลืมว่า MG5 เนี่ยไม่ได้เข้าโครงการ Eco Car แบบค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ พิกัดไอเสียขนาดนี้นะครับ ก็เสียภาษีตามการปล่อยไอเสีย และก็การรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ ในขณะที่ Eco Car ญี่ปุ่นเนี่ยเสียภาษีสรรพสามิต สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่คันนี้ถ้ารองรับ อี แปดสิบห้า ปล่อยไอเสียไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อกิโลเมตร โดนภาษีสรรพสามิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ภาษีสรรพสามิตต่างกัน แปดเปอร์เซ็นต์ Eco Car สิบสอง MG5 ยี่สิบ แต่ เอ็ม จี พยายามตั้งราคาให้สู้กับ Eco Car ญี่ปุ่นได้ เดี๋ยวมาลุ้นราคากันอีกทีนะครับ สาม รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นนี่ ห้าแสน กว่าบาทแน่นอนนะครับสำหรับ All New MG5 วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เจอกันครับ